นี่คือ 5 สุดยอดเทคโนโลยีของโลกมนุษย์ที่คุณต้องดู จะเกิดอะไรขึ้นหากเราสร้างโซลาร์ฟาร์มบนอวกาศ คุณรู้หรือไม่ว่าหากเราสร้างโซลาร์ฟาร์มขนาดเพียง 0.3% บนพื้นผิวโลก ก็เพียงพอต่อการใช้ไฟฟ้าของคนทั้งโลกแล้ว และหนึ่งในสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดคือ ทะเลทรายซาฮารา โดยโซลาร์ฟาร์มที่ว่านี้จะครอบคลุมพื้นที่กว่า 20% ของซาฮารา และจะผลิตไฟฟ้าได้มากกว่าทั้งโลกใช้ในแต่ละปีถึง 4 เท่า แต่มันก็มีผลเสียเช่นกัน เพราะโซลาร์ฟาร์มขนาดมหึมานี้จะดูดซับและกักเก็บความร้อน จนอาจทำให้อุณหภูมิของโลกพุ่งสูงขึ้น โดยเฉพาะที่ขั้วโลก แล้วจะเป็นอย่างไร หากเราแก้ปัญหาด้วยการสร้างโซลาร์ฟาร์มบนอวกาศ โซลาร์ฟาร์มที่อยู่ในวงโคจร จะสามารถเก็บพลังงานจากแสงอาทิตย์ได้ 100% ตลอด 24 ชั่วโมง และส่งพลังงานที่ได้กลับมายังโลกในรูปแบบของลำแสงไมโครเวฟนั่นเอง ซึ่งในปัจจุบัน จีนกำลังวางแผนสร้างโซลาร์ฟาร์มกว้าง 1 กิโลเมตรบนอวกาศ และทีมจากออกฟอร์ดก็มีแผนที่จะสร้างโซลาร์ฟาร์มกว้าง 1.7 กิโลเมตร ซึ่งมีชื่อว่าแคสซิโอเปียที่จะติดตั้งอยู่ในวงโคจร และจะสามารถทดแทนโรงไฟฟ้าภาคพื้นดินแบบดั้งเดิมได้ในอนาคตครับ นี่คือ Thrust SSC รถที่ได้ชื่อว่าเร็วที่สุดในโลก เราอาจเคยได้ยินคำว่าเร็วเหนือเสียงแค่กับจรวดหรือเครื่องบินรบ แต่นี่คือรถคันแรกของโลกที่สามารถวิ่งได้เร็วเหนือเสียง สาเหตุที่รถคันนี้สามารถวิ่งได้เร็วขนาดนี้ เพราะมันไม่ได้ใช้เครื่องยนต์สันดาปแบบรถทั่วไป แต่มันใช้เครื่องเทอร์โบเจ็ต2ตัวที่มีแรงขับมากกว่า 110,000 แรงม้า ซึ่งเป็นตัวเดียวกันกับที่ใช้ในเครื่องบินขับไล่ F4 Phantom Mark II โดยตัวรถมีความยาว 16.5 เมตร หนักถึง 10 ตัน และล้อทำมาจากอลูมิเนียมที่ทนต่อแรงกดและแรงเหวี่ยงมหาศาล การสร้างสถิติโลกครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม ปี 1997 ที่ทะเลทรายแบล็กร็อก สหรัฐอเมริกา โดยมีแอนดี้กรีน นักบินเครื่องบินขับไล่จากกองทัพอากาศอังกฤษเป็นคนขับ ซึ่งผู้คนที่อยู่บริเวณนั้นจะได้ยินเสียงโซนิกบูมจากการทำลายกำแพงเสียงของเจ้า Thrust SSC ด้วยความเร็วกว่า 1,228 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมันได้กลายเป็นรถที่เร็วที่สุดในโลก ซึ่งรถคันนี้เป็นดั่งปีศาจที่ซดน้ำมันถึง 55 ลิตรต่อ 1 กิโลเมตร และหากคุณขับรถคันนี้จากบางนาไปบางแสน อาจใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น แต่คุณจะต้องจ่ายค่าน้ำมันกว่า 160,000 บาทเลยทีเดียว นี่คือ 5 เครื่องบินขับไล่ที่คุณต้องรู้จัก ซู 57 เฟลอน นี่คือเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 ของรัสเซียที่ขึ้นชื่อเรื่องความคล่องแคล่ว ปราดเปรียวแบบเหนือชั้น ด้วย Thrust Vectoring แบบ 3 มิติที่ควบคุมทิศทางด้วยไอพ่นท้ายทำให้มันสามารถบินท่าพิสดารได้อย่างที่เราเห็นในหนังท็อปกัน ถึงแม้ซู 57 จะไม่ใช่เครื่องบินรบที่ล่องหนได้ดีที่สุดในยุคนี้ แต่มันเป็นดั่งปีศาจในการต่อสู้แบบ dogfight หรือการต่อสู้แบบขับไล่ เพราะความรวดเร็วและปราดเปรียวของมันนั่นเอง F-16 นี่คือเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่มีขีดความสามารถสูงในการรบทั้งกลางอากาศและโจมตีภาคพื้น มันมีความคล่องตัวสูงและบินได้เร็วถึง 2,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ 2 มัค ซึ่งเร็วกว่าความเร็วเสียงถึง 2 เท่า F-16 มีพิสัยการรบไกลกว่า 800 กิโลเมตร และมีเพดานบินที่ 15,000 เมตร ซึ่งปัจจุบันกองทัพไทยมี F-16 ประจำการอยู่ 2 ฝูงบิน ได้แก่ฝูงบิน 103 กองบิน 1 จังหวัดนครราชสีมา และฝูงบิน 403 กองบิน 4 ตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ รวมทั้งหมดราว 30-35 ลำ ซึ่ง F-16 มีราคาลำละประมาณ 1,000 ถึง 2,400 ล้านบาท F-35 Lightning II เครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 ของสหรัฐลำนี้ เป็นดั่งซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่บินได้ มันถูกออกแบบมาให้เป็นเครื่องบินรบโจมตีแบบล่องหน ที่มีความสามารถในการพรางตัวจากเรดาร์สูง และปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายรูปแบบ ซึ่ง F-35 มีรุ่นย่อยทั้งหมด 3 รุ่น นั่นคือ F-35A ใช้สำหรับกองทัพอากาศ F-35B สามารถขึ้นลงแนวดิ่งได้ และ F-35C ใช้สำหรับกองทัพเรือ ซึ่ง F-35C จะมีปีกที่ใหญ่กว่า เพื่อช่วยให้บินขึ้นลงได้ดีขึ้น บนรันเวย์ที่สั้นของเรือบรรทุกเครื่องบิน และปีกยังสามารถพับเก็บได้ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการจอดบนเรืออีกด้วย กริพเพนนี่คือเครื่องบินขับไล่ที่มีฉายาว่า ฉลามอันดามัน เครื่องบินรบสัญชาติสวีเดนลำนี้ คือเครื่องบินรบที่สามารถปฏิบัติการได้หลายรูปแบบ ทั้งภารกิจขับไล่ โจมตี และลาดตระเวน ซึ่งบินได้เร็วสูงสุดที่ 2,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ 2 มัค กริพเพนมีพิสัยการรบไกลกว่า 800 กิโลเมตร และมีเพดานบินที่ 15,000 เมตร ซึ่งประจำการอยู่ที่ฝูงบิน 701 กองบิน 7 จังหวัดสุราษฎร์ธานี รวมทั้งหมด 11 ลำ และมีราคาลำละประมาณ 2,800 ถึง 3,300 ล้านบาท ซึ่งกริพเพนและ F-16 มีส่วนสำคัญกับชัยชนะในการปกป้องอธิปไตยของไทย ณ ชายแดนอีสานใต้ที่ผ่านมาอีกด้วยครับ F-22 Raptor นี่คือสุดยอดเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 มันเร็วกว่า ปราดเปรียวกว่า และล่องหนกว่า F-35 ด้วยสุดยอดเทคโนโลยีพรางตัวจากเรดาร์ทำให้เรดาร์ของศัตรูจะมองเห็น F-22 Raptor มีขนาดเท่ากับลูกแก้วเท่านั้น นั่นทำให้มันเป็นเครื่องบินรบล่องหนที่ล้ำหน้าที่สุดในโลก และหากเครื่องบินลำนี้กำลังไล่ล่าคุณอยู่ มันจะเป็นดั่งมัจจุราชไร้เงา ที่โจมตีคุณโดยที่คุณยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ และด้วยความที่เป็นเครื่องบินรบที่ล้ำหน้าที่สุดในโลกทำให้สหรัฐอเมริกาไม่ขาย F-22 Raptor ให้ประเทศใด ๆ ก็ตามครับ นี่คือเหตุการณ์เครื่องบินจรวดเกือบหลุดไปในอวกาศ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงสงครามเย็น เมื่อนาซาและกองทัพอากาศสหรัฐได้เริ่มโครงการทดลองเครื่องบินจรวดที่มีชื่อว่า X-15 มันคือเครื่องบินยุคแรกๆที่จะสามารถบินได้เร็วเหนือเสียงและทะยานขึ้นไปที่ระดับความสูง 80 กิโลเมตรได้ ซึ่งได้มีการดัดแปลงเครื่องบินทิ้งระเบิด B-52 ให้เป็นเครื่องบินแม่ในการปล่อย X-15 แทนการ Take Off เพื่อประหยัดเชื้อเพลิงอีกด้วย กระทั่งในวันที่ 22 สิงหาคม ปี 1963 เครื่องบินจรวด X-15 ได้ถูกปล่อยจากเครื่องบินแม่ โดยมีโจเซฟ เอ วอลเกอร์เป็นนักบิน เมื่อเครื่องยนต์ของ X-15 ถูกติดขึ้น เครื่องบินก็พุ่งทะยานไปสู่ความเร็วเหนือเสียง แต่จากความผิดพลาดเล็กๆ ทำให้โจเซฟบินข้ามเส้นแบ่งเขตแดนอวกาศ หรือข้ามเส้นคามันไปที่ความสูง 108 กิโลเมตร แต่เชื้อเพลิงได้หมดลง ทำให้ X-15 ตกสู่ชั้นบรรยากาศของโลก และร่อนลงถึงพื้นได้อย่างปลอดภัย จากโครงการนี้เองทำให้ X-15 กลายเป็นเครื่องบินแบบมีคนขับที่บินได้เร็วที่สุดในโลกถึง 6.7 มัค หรือ 7,274 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว นี่คือวงแหวนรอบวงโคจรของโลก วงแหวนที่คุณอาจได้เห็นมันในอนาคต คุณลองจินตนาการดูว่า โลกแห่งอนาคตของเราได้สร้างสุดยอดวิศวกรรมขึ้น นั่นคือวงแหวนโคจร วงแหวนแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในวงโคจรของโลกที่ระดับความสูง 200 กิโลเมตร ซึ่งมันจะกลายเป็นศูนย์กลางของโลกอนาคต เป็นทั้งระบบขนส่งด้วยพลังงานแม่เหล็ก ที่จะพาคุณเดินทางจากโตเกียวไปนิวยอร์กได้ในเวลาเพียง 45 นาที เป็นแหล่งพลังงาน หรือเป็นตึกระฟ้าที่กลับหัวลงมายังโลก เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ศูนย์วิจัย หรือแม้กระทั่งเมืองบนฟ้า ซึ่งวงแหวนโคจรสามารถสร้างเป็นโครงข่ายวงแหวนหลายทิศทางที่จะพาคุณไปได้แทบทุกที่บนโลก แต่การสร้างโครงสร้างขนาดมหึมาแบบนี้ เราจะหาทรัพยากรมาจากไหน ได้มีการนำเสนอแนวคิดไว้ว่า เราสามารถใช้ทรัพยากรเหล่านี้จากดาวเคราะห์น้อยที่นำมาจากแถบดาวเคราะห์น้อยนั่นเอง และหากคุณกังวลเกี่ยวกับขยะอวกาศแล้วก็ นี่คือหุ่นยนต์ AI ที่จะใช้เลเซอร์ลากขยะอวกาศขนาดเล็กเหล่านี้ออกไป แต่หากเป็นขยะอวกาศขนาดใหญ่ ก็จะใช้ตาข่ายหรือแขนจับขยะให้ออกไปจากวงโคจรนั่นเองครับ